ครับเราควรจะสอบเทียบเครื่องมือวัดเมื่อใด อันดับแรกเลยครับเมื่อเราซื้อเครื่องมือนี้มาใหม่ครับเราก็ต้องทำการสอบเทียบเครื่องมือวัดของเรา หรือประการที่2ครับเมื่อเครื่องมือวัดของเราถูกปรับแต่งหรือมีการซ่อมแปลงนะครับเราก็ต้องสอบเทียบเครื่องมือวัดของเรานะครับประการที่3เลยครับเมื่อเครื่องมือวัดของเรานะครับถึงกำหนดนะครับที่เรากำหนดเอาไว้ว่าต้องมีการสอบเทียบนะครับอาทิเช่นสอบเทียบทุกๆ1ปีสอบเทียบทุกๆ2ปีหรือสอบเทียบทุกๆ3ปีนะครับตามกำหนดการที่เรากำหนดไว้หรือ4นะครับเครื่องมือของเราเนี่ยนะครับมีการกระทบกระเทือนนะครับ ทำให้เราเนี่ยสงสัยว่าเครื่องมือเราเสียหายหรือเปล่านะครับเราก็ต้องทำการสอบเทียบนะครับและข้อสุดท้ายครับเมื่อเรามีความสงสัยในค่าที่เราวัดได้ของเครื่องมือวัดของเราว่ายังถูกต้องอยู่หรือเปล่าเราก็ต้องทำการสอบเทียบเครื่องมือวัดครับทั้งนี้การสอบเทียบเครื่องมือวัดก็เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้ครับว่าค่าที่เราได้จากเครื่องมือวัดของเรานั้นเป็นค่าที่ถูกต้องและมี metrological traceability จริงๆนั่นเองครับ สาระดีพบได้ที่ Training NIMT ครับ